สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันทางช่องไทสีเกด ชาแนล มันเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง บอสโจได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อถึงลูกหนี้แบบนี้ เมื่อบ่ทันถึงชั่วโมงครับ ห้าสิบสี่ นาที โพสต์ตามที่พี่น้องได้เห็นเลยครับ ลูกหนี้ที่ติดค้างวงสาวน้อย ล้มหายตายจากต่อเนื่องกันหลายคนแหละ คือเป็นแนวนี้น้อ ผมกะซ้อนุชบ่เคยสาปเคยแช่งไผนะ มีแต่ให้กำลังใจ ส่งพลังให้เพิ่นได้ทำมาหากิน ให้เพิ่นดีขึ้น และยังมีอีกหลายคนที่ยังติดค้างวง ยังไงก็ขอฟื้นตัวเร็วๆ เหลือกินเหลือใช้ แล้วนึกถึงวงผมด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้อง เพิ่นยังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของเพิ่นนำครับ ผมต้องควักเงินตัวเองมาจ่ายลูกทีม เพื่อให้วงได้ไปรอด ให้วงไปได้ รวมกันแล้วตอนนี้หลายล้านบาทเลยครับ ไม่อยากเอ่ยชื่อ และไม่เคยสาปแช่งใครเลย มีความคิดเห็นต่อมาจากเพิ่นครับ ขอให้ผลบุญของการทำดีเสมอมาจงส่งผลให้ได้ดี หนังคายอ้อรายได้ทะลุพันล้านครับ ไม่ต้องสาปแช่งสาปครับ กรรมมันมีกลไกของมัน มีแบบนี้ด้วยหรือครับบอส ผมคนหนึ่งครับ สามพัน ครับ บาทครับ ไม่ได้ไปไหน อยากติดหนี้อีกจังเลยครับ จะสิ้นเดือนแล้วครับผม เอ่อ ตัวนี้จากผู้ใดดอกครับ พี่น้องก็นำไปอ่านนะครับ บอสโจก็ยังได้มาคอมเมนต์ในครั้งที่สอง ท่านไหนเสียชีวิต ผมก็ขออโหสิกรรมต่อกัน จะไม่ให้ติดค้างกันในชาตินี้หรือในชาติหน้าครับ อย่าให้ได้เอ่ยชื่อขึ้นมาเด้อ หลายคนกะคอมเมนต์ไปให้กำลังใจครับพี่น้อง สำหรับโพสต์ที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์ขึ้นมา ก่อนหน้าโพสต์นี่ครับหนึ่งชั่วโมง เพิ่นได้โพสต์ขึ้นเพิ่งเห็นจากเฟซอุตส่าห์ว่าจะหาวันไปเยี่ยม วันนี้ได้รับข่าวว่าสิ้นลมหายใจ สิ่งไหนติดค้างกัน ผมขออโหสิกรรมต่อกัน นึกถึงวันดีๆต่อกัน ป๋าเป็นคนดีอีกคน เสียดายมากครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี ลาตัวจริง ขอดวงวิญญาณสู่ภพภูมิที่ดี มันก็อาจจะเป็นสืบเนื่องจากโพสต์นี่ล่ะที่ผมอ่านนี่ครับ ก็มีอีกหลายผู้หลายคนที่ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่น บ่ทันได้จ่าย บ่ทันได้จ่ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพิ่นก็อโหสิกรรมให้ ผู้ที่ยังก็ขอให้มั่งให้มีขอให้ฟื้นโต ฟ้าวกลับมาใช้หนี้เร็วๆ นั่นคือความรู้สึกของคนเป็นเจ้าหนี้ คนเป็นเจ้าหนี้ก็ทุกข์บ่น้อยกว่าลูกหนี้เด้ครับ เพราะหยังค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งของการเดินทางของแต่ละมื้อแต่ละเว็นของลูกทีม ตามที่เพิ่นว่ามาครับ จ่ายไปแล้วเป็นล้าน เพื่อให้วงเดินไปได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ช่องไทยสีเกต ชาแนล ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางบอสโจสู้ต่อไป สิ่งที่เฮ็ดมา สิ่งที่กระทำมา หรือว่าฟ้าดิน เพิ่นเห็นในคุณงามความดี อนาคต อนาคตข้างหน้าครับ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ หนังคายออก ก็สิสมอยาก ให้สมอยาก ให้สมอยากได้ ให้สมปรารถนากับสิ่งที่ลงทุน เพราะสิ่งที่มันเสียไป มันก็บ่อาจเอากลับคืนมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ลูกหนี้ก็ส่ำเทวดา ถ้าเปรียบตาสมัยซุมื้อเด้ครับ สิไปทวง สิไปทวงเช้าทวงแลงก็บ่ได้เด้ เพราะการเป็นเจ้าหนี้ที่ดี อย่าไปบังคับขืนใจลูกหนี้มากเกินไป ถ้าไปบังคับมากก็บ่ได้อีก ลูกหนี้ณปัจจุบัน อ่า ก็สิมีหยังครับ มีความคิด มีความอ่าน อีกอย่างหนึ่งก็คือ เว้าง่ายๆครับ เป็นผู้ที่หัวหมอก็ว่าได้ มีตัวบทกฎหมายมาบังคับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ความเป็นธรรมครับพี่น้อง ความเป็นธรรม ความฮัก ความแพง ในขณะที่ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ก็ด้วยความฮักด้วยความแพงครับ ผมว่าจั่งว่าจ้าง อยากได้ไปเสพไปงานตามงานต่างๆ อยากได้ไปปิดวิกจั่งซั้นจั่งซี้ ก็เพราะความอยากได้ เมื่ออยากได้แล้ว มันก็สมกับที่อยากได้ครับ เมื่อจ้างไปแล้ว บางเทื่อบางที มันก็ขึ้นเหตุปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้ ที่เฮ็ดให้บ่ได้ตามที่เจ้าของคิดเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยเหตุด้วยปัจจัย ในการจัดการจัดงานก็ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เป็นหนี้ก็ต้องใช้ ถ้าบ่อยากติดค้าง ถ้าบ่อยากค้างคาใจซึ่งกันและกัน ถ้าบ่อยากเสีย เสียสิ่งที่ดีที่งาม คนเฮาครับ ผิดใจกันย้อนเงินย้อนคำครับ แม้แต่ญาติพี่น้องก็ผิดใจกันย้อนเงินย้อนคำ ดังนั้นอย่าสิให้ผิดใจกันย้อนเงินย้อนคำครับ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเป็นดีที่สุด มีหนี้ก็ฟ้าวจ่าย มันสิบ่ได้ค้างคาใจกันและกัน สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณที่มาเบิ่ง ขอบคุณที่มาแยง ช่องไทสีเกด ชาแนล อย่าลืมอย่าพลาดไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมื้อแลงนี้นะครับเด้อ โรงเหล้ามิตรภาพ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม